โอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X สอง นะทุกคน ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Mahjong สองนะทุกคน Mahjong Ways สอง นั่นเองนะ วันนี้ก็มาเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้า นะเพื่อนๆนะ พกงบมา แปดร้อย มาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็เลยแบบ กะจะมาลองปั้นนะทุกคนใช้คำว่าลองปั้นนะกับ Mahjong สอง กับงบอ่าแปดร้อยนะทุกคน โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะแม่ ก็โอ้ยหัวบางทุกคนอะขอ bet อยู่ที่ สิบ auto หนึ่งพัน ครั้งนะ แล้วก็อย่าลืมเปิดเทอร์โบนะคะเพื่อนๆนะ มาดูกันว่าทุกคน Mahjong สองวันนี้นะลิจะสามารถทุกคน ไปได้ไกลแค่ไหนนะ ก็ค่อยๆนะคะ เริ่มที่ bet สิบนะทุกคนก็ถือว่าเยอะนะทุกคนนะ จริงๆแล้วนะ ก็ฟรีเกมควรจะเข้านะ ตัวแดงขาดตัวหนึ่ง โอ้ my god ไม่เข้า เสียดายอ่ะ จริงๆแล้วเราควรจะ bet แบบ เริ่มที่สามก็ได้นะ แต่ว่า ใจร้อนนิดนึงทุกคนแอบแอบใจร้อนนิดนึงก็เลยแบบเออ bet สิบแล้วกันทุกคน ใจร้อนก็ต้องทำใจนะ ถ้าแบบ โดนดูดรัวๆนะทุกคน อ่ะ แต่ว่า เล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ทุกคน ลิก็พอจะมั่นใจอยู่นะทุกคนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า เออ ก็ เล่นไม่ได้ดูแบบอะไรเลยนะ ไม่ได้เล่นตามอารมณ์นะทุกคน ไม่ได้เล่นตามความรู้สึกนะ <laughs> ไม่ได้เล่นตามจินตนาการนะคะแม่ ตัวแดงนี่คือหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ ควรจะเข้ามาพร้อมกันได้แล้วนะ อ่ะ เริ่มแล้วทุกคนเรียกว่ามันใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้วนะ นั่นไงทุกคน นั่นไง เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะลีก็คือตามทุนอยู่นะทุกคนนะ ก็ อ่ะ comeback เฉย อ่ะ ก็ยังตามอยู่ดีนะคะเพื่อนๆ big win นะ โอเค ก็ยังดีนะทุกคน ไม่ได้ลดหรือลงไปเยอะกว่านั้นนะ อุ๊ย ทุกคน scatter อือหือ ขาดตัวเดียวอีกแล้วค่ะแม่ เอาแล้วค่ะ <laughs> ลิจะรอดไหม จะรอดหรือเปล่าทุกคน แล้วแล้วเอาแล้วไง scatter คือแบบ ทำร้ายจิตใจมากอะทุกคน นี่ไง นี่ไงโอ้โห มาไม่พร้อมกันนะทุกคน มันควรจะมาได้แล้วนะ โอ้ กรีดใส่ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็คือตามทุนอยู่นะทุกคนนะ ตามอยู่นะแม่นะ คล้ายๆเหมือนแบบ ตาม ตามแฟนอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วแบบไม่เจออะไรประมาณนี้ อ่าทุกคน โอ้โห คือแบบวายก็ทำถูกแล้วนะทุกคนนะ อยู่ช่องสองนะ แต่แบบไม่มีตัวเชื่อมนะ เออ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ลิไม่เปลี่ยนนะทุกคนนะ ลิขอเบ็ดสิบไปก่อนนะ ถ้าเปลี่ยนนี่คือแบบ ไม่รู้มันจะยังไงนะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนโดนดูดรัวๆเลยว่าตอนนี้ โอ้โห มาจองสองลูก หนูเคยเป็นลูกรักนะลูก อย่าทำร้ายกันอย่างนี้สิลูก อย่าทำร้ายกันสิลูก โอ เอ็ม จี อยู่นะลูก อ่ะ comeback ให้หน่อย comeback ให้หน่อย โอ้ ไม่มีตัวทองนะทุกคน ตัวทองมันจะ นี่ไง มาแล้วค่ะแม่ สักทีนะ scatter ตัวทองก็คือจะซ่อนหวายอยู่ข้างหลังนะทุกคน พอแตกปุ๊บก็เชื่อม ถ้ามันมีตัวเชื่อมนะคะ ก็ไม่ต้องดีใจไปนะที่เข้าฟรีเกมอ่ะ เพราะว่าบางทีมันก็ มันก็ว่าวยับเลยนะทุกคน <laughs> ว่าวเป็นภาษาเหนือภาษาอีสานเลยนะแม่ อ่ะ เหลือแปดหมุนๆค่ะแม่ ติดอ่างแล้วตอนนี้นะ เออ สวยอยู่ทุกคน ได้อยู่ โอเค อ่า ตอนนี้นะคะ ลิไม่ได้ตามทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่า ลิไม่รู้ว่าลิออกจากฟรีเกมนี้ไปนะ ลิจะต้องตามทุนอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนนะ เอ้ยทำเล่นทุกคน ฟรีเกมรอบนี้ทุกคน ไม่เกลือนะคะ ไม่เกลือนะแม่ อ่ะเหลือสี่หมื่นทุกคนตอนนี้นะคะลินำทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ไม่ได้ตามอย่าง เหมือนเริ่มแรกที่เล่นมานะคะ โอเคเหลือสามหมุน ขอแบบสวยๆหน่อย สวยๆหน่อยแม่ ขอเหมือนสวยๆเหมือนคนเล่นหน่อยค่ะค่ะเหมือนคนเล่นตอนนี้ค่ะ โอเค โอเค very good ทุกคน รู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องนะตอนนี้โอเค พูดเองตอบเองโยนเองเล่นเองนะทุกคนตบเองด้วยนะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถึงเวลาที่เราจะต้องอัปเดตนะทุกคนเปลี่ยน bet ใหม่หน่อยละกัน เอาสัก bet เท่าไหร่ดีทุกคน bet สามสิบแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะหมุนไป หนึ่งพัน ครั้งนะอะมาดูกันว่า bet สามสิบวันนี้นะคะ ปกติลิจะเล่น bet สี่นะสี่สิบนะคะทุกคนวันนี้ขอเปลี่ยนเป็น bet สามสิบแล้วกันนะ เพื่อ bet สามสิบแบบจะพาเราได้ ไกลมากกว่านี้ทุกคน เอ้ยมาค่ะ ขอแค่ไม่ตามทุนก็พอแล้วค่ะ คือแบบตามมาเหนื่อยแล้วค่ะแม่ ขอเป็นคนนำบ้างแล้วกันนะขอเป็นผู้นำบ้างแล้วกันใช้คำนี้ได้เลยนะ มาจองมาจองมารักกันหน่อยเร็ว <laughs> มาจองมารักกันหน่อยเร็ว อ่ะ รู้สึกยังไงทุกคนตอนนี้ คิดเหมือนลีไหม มาจองจะ comeback กลับมาหรือเปล่าทุกคน เกมนี้นะคะลีเคยแตกแสนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ ก็มีความหวังกับเกมนี้อยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่ใช่น้อยๆอยู่นะ <laughs> คนมันเคยแตกแสนนะทุกคนเอาสิ ความหวังมันก็ต้องมีในใจป่ะทุกคนคิดเหมือนกันป่ะ <laughs> ถ้าแบบเกมไหนเราไม่เคยเล่นเราไม่รู้เราจะแบบเออไม่ค่อยหวังเท่าไหร่แต่แบบเกมที่เราเคยเล่นเคยแตกเคย everything จริงกับเบลเราก็จะแบบจินตนาการเราก็จะล้ำเลิศอยู่นะทุกคนนะเราก็จะคิดไปไกลอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนลีนะคะทุกคน อย่าให้ตามทุนเด็ดขาดนะคะตอนนี้นะ พูดแต่ปากแต่ว่า ยังไงอะ คือแบบโดนดูดรัวๆอยู่นะตอนนี้ อุ้ยสวยครับแม่เอามาแล้วค่ะ สวยถือว่าทำได้ดีนะ ฟรีเกมมาตอน bet สามสิบนะให้อภัยนะแม่นะ ให้อภัยให้อภัย สวย อ่ะ โอ้โห อืม โอเค เจ็ดหมุนค่ะ เหลือเจ็ดหมุน เหลือ สวย สวยมากแม่ ถ้าจะให้ดีต้องแตกตัวทองเพิ่มนะ ถ้าจะให้ดีต้องแตกตัวทองเพิ่มนะคะเพื่อนๆ เสียงเบาไปไหมอะทุกคน ถ้าเสียงเบายังไงก็บอกลิได้นะคะทุกคน บางทีลิเสียงเบาก็ไม่รู้เรื่องนะ ถ้าทุกคนบอกนะคะ จะได้ปรับปรุงนะคะเพื่อนๆ อ่ะ สองหมุนสุดท้ายยังไง ปิดได้สวยไหม รู้สึกว่าฟรีเกมรอบนี้ทุกคน สู้ได้ไหม สู้ได้ไหม นะ หนึ่งหมุนสุดท้ายค่ะทุกคน สู้ได้หรือเปล่า ไหลไหม ไหลไหม โอเคทุกคน อืม ฟรีเกมรอบนี้นะคะ ถือว่าสู้รอบแรกไม่ได้นะ ได้ไหม ได้สิทุกคน ไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน รอบแรกปังกว่านะ รอบนี้ไม่ ไม่ปังนะแม่นะ เอ้าค่ะแม่อะ ไม่ปังดีนะก็คือแก้มือให้รอบนึงแล้วกัน มาจองบอกอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันหนู เดี๋ยวพี่แก้มือให้อีกนิดนึงแล้วกันหนู ซื้อเบง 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 ซื้อแมว ซื้อแมว เออ มาหาป้าทุกคน แปลภาษาของมัวแล้วตอนนี้ อ่า ทุกคนเหลือห้าหมุนค่ะ เฮ้ย สวย โอ้ my god อยู่ช่องผิดชีวิตเปลี่ยนทุกคน วายดูมีดูไม่มีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยทุกคน นะ อยู่ช่องผิดนะ อยู่ช่องผิดชีวิตเปลี่ยนนะ เหลือหนึ่งหมุนค่ะแม่ รอบนี้นะคะ หยุดเลยดีไหมเพื่อนๆอ่าถือว่ามาไกลอยู่นะทุกคนนะสำหรับทุนแปดร้อยนะวันนี้ได้มา สามพันหกร้อยแล้วค่ะแม่โอเค หยุดดีไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยว ขอเพิ่มรอบนี้ทุกคนนะ bet หนึ่งร้อย auto หนึ่งพัน ครั้งนะคะเพื่อนๆอ่ะ รอบนี้นะคะลีขอแค่เข้า free game หนึ่ง bet หนึ่งร้อยก่อนนะ แล้วจะหยุดนะทุกคน เออถ้าถ้าเกิดไม่เข้า free game นะ แต่ว่าอ่ะมาแล้วค่ะแม่ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ สวยค่ะแม่ คือแบบ free game เข้ารัวๆเลยนะ Oh my god โอ้โห นึกว่าจะฟรีในฟรีนะคะ ฟรีในฟรีมีอยู่จริงไหมทุกคนมีนะคะ ถ้ามันจะให้เรา <laughs> ถ้ามันจะน่ารักอย่างนี้นะ น่ารักเกินปุยมุยอะ น่ารัก โอ้ ไม่เชื่อมเฉย สี่หมุนสุดท้าย อ่ะ โอ้โห อย่าบอกนะ free game free game แค่นี้หรอ เอ้ย ไหลเฉยไหลเฉย อ่ะหนึ่งหมุนสุดท้ายค่ะทุกคน ไหลไหม มามะ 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 อืม โอเคทุกคนนะ ได้นะทุกคนนะ รอบนี้นะ free game bet หนึ่งร้อยนะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวลิขยับ bet อีกนิดนึงละกัน ไปแล้วค่ะแม่ bet สองร้อยค่ะ วัดใจไปเลยอ่ะแม่ ขอเข้า free game หน่อย free game ต้องมา free game ต้องมา เริ่มเลย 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 พอจะมีโอกาสไหม พอจะมีโอกาสไหม โอกาสไหม มีไหม อุ้ย สวย โอ้ my god หงจุงเดี๋ยวเด้อไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกนะทุกคนนะ ความรักมันบังตาไม่ใช่ ไม่รู้แหละทุกคน น่าจะคิดถูกหรือเปล่า นะ คิดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน แต่กดไปแล้วเรียบร้อยนะ ให้เวลาอีก หนึ่งนาที สองนาทีอะ สำหรับเบ็ดสองร้อยนะทุกคน เออ สวย ขอตัวแพงๆหน่อยเฮ้อลูก ลูกรัก ลูกรักแม่ขอตัวแพงๆหน่อยนะ อืม หงจุ้งค่ะ อยากได้หงจุ้งค่ะ เริ่มหัวร้อนแล้วค่ะตอนนี้ เฮ้ย ทุกคนอย่าลืมนะว่าลีเอาทุนมาแปดร้อยนะทุกคนตอนนี้นะ หงจุ้งมาแล้วค่ะ หงจุ้งมาแล้วค่ะ มาค่ะแม่ ทุนมาไกลมาก ว้าว โอเค รู้เรื่องกระเบื้องแตกทุกคนนะ ก็หยุดนะคะทุกคน ทุนแปดร้อยนะคะทุกคนฟังไม่ผิดนะ ทุนแปดร้อยนะ ตอนนี้แตกมาหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบหกทุกคน ก็ถือว่าลิได้กำไรมาประมาณ หมื่นห้าพัน ทุกคน โอเคนะทุกคน ทุกคน มาจองสองนะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะ ใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะ เดี๋ยวนี้ลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่เกมหน้าทุกคน ใครอยากขอเกมอะไรก็สามารถขอเข้ามาได้นะ เจอกันเกมหน้าทุกคน see you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ